โรงเรียนบ้านขวาวโค้งตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน โดยการนำของผู้อำนวยการปราณีนามสว่าง การดำเนินงานตามหลักการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม สี่ หลักการ คือ ทำทั้งโรงเรียน โดยกำหนดให้การสร้างเสริมสุขภาวะ เป็นนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบออกแบบกระบวนการทำงานในโรงเรียนให้เป็นระบบ โดยจัดเป็นกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทำจากบนลงล่าง โดยผู้เรียนเกิดความเข้มแข็งกระตือรือร้น รักการออกกำลังกาย เกิดการพัฒนาครูบุคลากรและผู้เรียน ให้เป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ส่งผลทำให้เป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี ทำอย่างมีส่วนร่วม โดยผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เกิดความผูกพันใกล้ชิด มีสัมพันธ์ หนักในความสำคัญของความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน สร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ ใช้จิตวิทยาเชิงบวกในชั้นเรียน ให้โอกาสผู้เรียนในการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ การดำเนินงานตามหลักการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม หก กระบวนการ ดังนี้ การสร้างการรับรู้และการยอมรับ โดยจัดให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหารโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจ ในการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในโรงเรียน การสร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ เพื่อเข้ารับการฝึกอบรม เมื่อผ่านการอบรมแล้ว จะต้องเป็นวิทยากรให้โรงเรียน ทำหน้าที่จัดฝึกอบรมเพื่อนครูและนักเรียนแกนนำ เพื่อร่วมเป็นทีมงานหลักในการพัฒนางาน และเตรียมสร้างแกนนำรุ่นต่อไป การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปสู่สุขภาวะที่ดี โดยกำหนดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ดังนี้ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา การกำหนดวิธีการบรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยจัดทำโครงงานทุกระดับชั้นเรียน จำนวน แปด โครงงาน คือ ชั้นอนุบาลสอง เรื่องอนุบาลสองน่ารักรู้จักรับผิดชอบตอบแทนผู้อื่น ชั้นอนุบาลสาม เรื่องอนุบาลสามน่ารักเพราะกินผักผลไม้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ป หนึ่ง กินผักรักสุขภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องขบวนแดนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องฮูลาฮูปร่วมใจต้านภัยโรคอ้วน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง ป สี่ แข็งแรงสดใสด้วยคีตะมวยไทยหรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องลูกเสือจราจร และชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องกระโดดเชือกทุกวันสร้างสรรค์สุขภาพกายต้านภัยยาเสพติด จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในโรงเรียนได้แก่ การสร้างบรรยากาศที่ดี ร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย สวยงาม สบายตา มีป้ายแสดงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนด้านสุขภาวะอย่างชัดเจน จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็น จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในชั้นเรียน ในการบูรณาการความรู้เรื่องคุณธรรมความพอเพียง ความรับผิดชอบ เพื่อฝึกอุปนิสัยที่ดี ฝึกพฤติกรรมที่ดี โดยกำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลง สร้างกลไกการขับเคลื่อนการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โรงเรียนบ้านขวาวโค้งได้จัดกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ได้แนะนำกลไกที่ช่วยสนับสนุน ให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ดังนี้ กำหนดเป็นนโยบายชัดเจนที่จะสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน สร้างการมีสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โรงเรียนบ้านขวาวโค้งได้จัดกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ได้แนะนำกลไกที่ช่วยสนับสนุน ให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ดังนี้ กำหนดเป็นนโยบายชัดเจนที่จะสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน สร้างการมีส่วนร่วมโดยการสร้างเครือข่ายการส่งเสริมสุขภาวะในโรงเรียน การนิเทศติดตามภายในโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คำปรึกษา คำแนะนำ และกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมทั้งโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประเมินผล การถอดบทเรียนความสำเร็จ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงานในโครงการ การขยายผลการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา แก่โรงเรียนจำนวนสองโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านตึกชุม และโรงเรียนบ้านกระสัง ผลการดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง จำนวนหนึ่งร้อยสี่คน ออกกำลังกายทุกวัน วันละ สามสิบ นาที และรับประทานผักและผลไม้ ที่ได้จากการปลูกเองร้อยละหนึ่งร้อย รวมทั้งสามารถนำหลักคุณธรรมเป้าหมาย ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านขวาวโค้งจำนวน สิบ คน ส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย รับประทานผักและสนับสนุนให้นักเรียนปลูกผักผลไม้ได้ด้วยตนเอง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้บริหารโรงเรียนบ้านขวาวโค้งจำนวนหนึ่งคน ส่งเสริมให้นักเรียน ครูและบุคลากรในการออกกำลังกาย รับประทานผัก และสนับสนุนให้นำผักที่นักเรียนปลูกมาใช้ในโครงการอาหารกลางวัน ผู้ปกครองและชุมชน สนับสนุนให้นักเรียนออกกำลังกาย รับประทานผักและผลไม้ รวมทั้งเป็นแบบอย่างและส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักผลไม้ที่บ้าน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ นักเรียน ครูและบุคลากรให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการทำโครงงาน ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนในการทำโครงงาน ให้คำแนะนำและเป็นแบบอย่างในการรับประทานผัก ครอบครัว ผู้ปกครองและชุมชน ให้ความร่วมมือสนับสนุนในการทำโครงงาน